เงาร้ายซ่อนรักบทที่สิบหก สิปรางทิ้งตัวลงนอนหงายบนเตียงกว้างหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมามองอยู่หลายครั้งหัวใจของเธอมันกำลังสับสนลังเลว่าควรจะทำอย่างไรสีหน้าบึ้งตึงอย่างไม่พอใจของเวทยังคงชัดเจนในความคิดของเธอเพิ่งเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงว่าเขาไม่พอใจเธอเรื่องอะไรคงเป็นเรื่องสิปเนตรนั่นเองเพราะรูปรอสายรูปนั้นแน่นอนเรียวปากบางแย้มออกมานิดคิดเข้าข้างตัวเองว่าเวทคงเกิดอาการหึงนิ้วเรียวกดเปิดโปรแกรมสนทนาขึ้นลังเลอยู่พักใหญ่จนในที่สุดทนไม่ไหวพิมพ์ข้อความลงไปพร้อมกับกดส่งอย่างเร่งรีบไม่อย่างนั้นเธอคงเปลี่ยนใจไม่ส่งมันไปอีกรอบทีเร็กซ์สิปรางหลับตาแน่นเมื่อกดข้อความส่งไปแล้วผ่านไปหลายวินาทีเปลือกตาที่ปิดเหล่มองหน้าจอโทรศัพท์ข้างหนึ่งลุ้นว่ามีข้อความตอบกลับมาหรือไม่แต่ก็ไร้แววคิ้วเรียวของหญิงสาวย่นเข้าหากันเขาหลับแล้วหรือใบหน้าหวานหงอยลงไปนิดวางโทรศัพท์บนเตียงกว้างข้างกายเอนกายเตรียมจะนอนแต่ร่างบางก็ต้องสะดุ้งลุกขึ้นมานั่งเมื่อสัญญาณข้อความดังขึ้นสิปรางเปิดกล่องข้อความอย่างรวดเร็วตื่นเต้นไม่หายมีอะไรหญิงสาวถอนหายใจด้วยความโล่งอกอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้โกรธจนไม่อยากจะพูดกับเธอโกรธเข้าตู้เรื่องอะไรพิมพ์ข้อความส่งไปแล้วก็ต้องรออย่างใจจดใจจ่อกว่าอีกฝ่ายจะพิมพ์กลับมาไม่ได้โกรธสิปรางทำเสียงหึออกมาอย่างนึกหมั่นไส้กับคำตอบของเขาไอ้หน้าบูดบึ้งไม่พูดไม่จานั่นหมายความว่าเขาไม่ได้โกรธเธอหรือทำหน้าแบบนี้ไม่ได้โกรธหรือพิมพ์เสร็จเธอก็ส่งรูปการ์ตูนไดโนเสาร์พันทีเร็กซ์หน้าตาบึ้งตึงเธอวาดมันเองกับมือส่งให้เขาอีกรอบไม่นานก็มีข้อความตอบกลับมาแล้วรู้หรือเปล่าว่าทำหน้าแบบนั้นเพราะเรื่องอะไรสิปรางถอนหายใจนั่นไงในที่สุดเขาก็ยอมรับแล้วว่าโกรธหญิงสาวจึงตอบย้ำความโกรธของอีกฝ่ายด้วยการส่งรูปที่เธอกำลังหอมแก้มสิปเนตรให้เขาดูหลังจากนั้นก็รอพักใหญ่จนเธอคิดว่าเขาจะไม่ตอบข้อความเธอเสียแล้วยังจะมีหน้าส่งให้ดูอีกอยากให้ฉันกระอักเลือดตายหรือไงชัวร์สิปรางร้องอุทานในใจ เขาต้องไม่พอใจกับภาพนี้แน่นอน นี่น่ะพี่ชายหนู ชื่อว่าพี่โต้ พ่อเดียวกันแม่เดียวกันเลยนะ คลานตามกันออกมาเลย สิปรางอ่านทบทวนข้อความที่เธอพิมพ์อีกครั้ง ก่อนจะกดส่งไป ข้อความขึ้นว่าอ่านแล้ว แต่ยังไม่เห็นอีกฝ่ายจะตอบกลับมาว่าอย่างไร หญิงสาวมองโทรศัพท์อย่างใจจดจ่อ พลางนึกในใจ แต่กล่องสนทนาก็ยังเงียบกริบ อะไรของคุณเนี่ย ทีเร็กซ์ จะเอายังไงก็ว่ามา ไม่ใช่เงียบเฉยแบบนี้ สิปรางพูดออกมาอย่างไม่พอใจ นึกโกรธกับอาการเงียบของอีกฝ่าย แต่แล้วหญิงสาวก็ต้องสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น คิ้วเรียวของเธอย่นเข้าหากันเล็กน้อย ใครกันนะที่จะมาหาเธอในตอนดึกเช่นนี้ หญิงสาวมองไปรอบห้องนอน หมายจะหาอะไรป้องกันตัวเองได้ ถึงแม้ไม่ไกลจากบ้านพักของเธอ จะเป็นบ้านพักของนบก็เถอะ แต่ก็ไว้ใจใครไม่ได้ เสียงเคาะประตูยังคงดังอย่างต่อเนื่อง ใครคะ เงียบกริบ ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับจากด้านนอก สิปรางจึงตัดสินใจหยิบแท็บเล็ตเครื่องพอเหมาะมือมาถือไว้แน่น คิดในใจว่าถ้าเป็นคนร้าย เธอจะยอมใช้ของที่แพงนี้ซัดใส่หัวมันให้หมอบ สิปรางสูดลมหายใจเข้าปอด ตัดสินใจเปิดประตูออกกว้าง แต่สิ่งที่เธอเห็นทำให้หญิงสาวเบิกตากว้างอย่างตกใจ อะไรกันเนี่ย ดวงตากลมโตเบิกกว้างกับภาพที่เห็น เท้าเล็กก้าวถอยหลังเข้าห้องตัวเองอัตโนมัติ เมื่อแขกผู้มาเยือนกลางดึกเดินหน้าเข้ามา หญิงสาวสะดุ้งเล็กน้อยกับเสียงประตูที่ปิดดังปัง ค่ะ คุณฤทธิ์ สิปรางอุทานออกมาเสียงเบา ที่ตกใจไม่ใช่เพราะเห็นหน้าเขาหรอก แต่เพราะการแต่งตัวของเขาต่างหาก ลงมาได้เสื้อก็ไม่ใส่ ใส่แต่กางเกงนอนตัวเดียว พี่ชายจริงหรือ นั่นคือคำถามแรกที่หลุดจากปากของชายหนุ่ม เขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่าสิปรางจะมองเขาอย่างไร เพราะตอนนี้เขาต้องการคำตอบที่แน่ชัดออกจากปากหญิงสาวเพียงเท่านั้น ลงมาทั้งอย่างนี้เลยหรือ เพราะเรื่องแค่นี้นะ เออน่า จะลงมาแบบไหนก็ไม่สำคัญหรอก ว่ายังไง พี่ชายจริงหรือเปล่า แก้มสาวของสิปรางแดงก่ำอย่างควบคุมไม่ได้ เพราะสายตาของเธอไม่ได้มองหน้าเขาสักนิด แต่กลับมองอกกว้างที่มีไรขนขึ้นเป็นแนวหายลึกเข้าไปยังขอบกางเกง กล้ามเนื้อเรียงตัวกันเป็นมัดกล้าม ทำเอาหัวใจของเธอสั่นไหวชอบกล สิปรางกอดแท็บเล็ตไว้แน่น ข่มหัวใจตัวเองไม่ให้หลงไปกับภาพลวงตา มนมายามาร กระพริบตาปริบๆ เรียกสติให้กลับคืนมา พี่โตเป็นพี่ชายของเข้าตูจริง คลานตามกันออกมาเลยนะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะต่อโทรศัพท์ให้คุยกันเลยดีไหม ไม่เอาไม่อยากจะคุยกวนประสาทสิปรางชักสีหน้าเล็กน้อยเมื่อได้ยินอีกฝ่ายพูดถึงพี่ชายเธอในแง่ที่ไม่น่าฟังนักพี่โต้ก็บอกคุณฤทธิ์กวนประสาทเหมือนกันแหละอะไรกันเนี่ยสองคนนี้ไม่ถูกกันทั้งที่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนด้วยซ้ำก็พี่ชายเข้าตูพูดจากวนประสาทฉันก่อนนี่ฉันพูดของฉันดีๆแน่ใจนะคะว่าพูดดีๆไอ้พูดดีๆของคุณฤทธิ์เนี่ยเข้าตูหวั่นใจพิลึกเวทกลับไม่ได้ตอบอะไรแต่กลับเดินไปนั่งบนเตียงเล็กของสิปรางอย่างหน้าตาเฉยไม่สนใจสีหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับสภาพเปลือยล่อนจ้อนท่อนบนของเขาและดูเหมือนเขาเองก็ไม่ได้ใส่ใจกับการใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นแบบนั้นด้วยมานี่สิคนที่นั่งบนเตียงตบที่นั่งข้างกายเอ่ยปากพร้อมกับพยักหน้าเรียกเธอให้ไปนั่งข้างเขาไม่สนใจกับอาการส่ายหน้าหวือบนอากาศของสิปรางแม้แต่น้อยไม่เอาค่ะคุณฤทธิ์ไม่คิดจะใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยบ้างหรือยังไงมาชุดนี้ได้ยังไงเนี่ยเวทก้มหน้าลงมองตัวเองมุมปากหนากระตุกดวงตาพราวระยับเพิ่งสังเกตเดี๋ยวนี้เองว่าแก้มทั้งสองข้างของสิปรางแดงก่ำด้วยความเขินอายกับสภาพการแต่งตัวของเขาไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยหุ่นฉันดีจะตายฉันมั่นใจคำตอบนั้นทำให้สิปรางหน้างอขึ้นมาทันตาก็รู้หรอกค่ะว่าหุ่นดีแต่เข้าตูรู้สึกยังไงก็ไม่รู้คุณฤทธิ์กลับไปแต่งตัวให้เรียบร้อยกว่านี้ค่อยลงมาคุยกันดีกว่าไหมคะไม่เอาเสียเวลาอีกอย่างไม่มีใครเห็นหรอกหน้าถึงจะมีฉันก็ไม่สนใจใครพูดมากก็ไล่ออกไปเลยจบเรื่องเอาแต่ใจตัวเองที่สุดดีใจจังเข้าตูรู้นิสัยที่แท้จริงของฉันมานั่งนี่เธอหน้ามีเรื่องจะคุยด้วยยืนอยู่อย่างนั้นไม่เมื่อยหรือยังไงสิปรางเกิดอาการลังเลขยับเข้าไปนั่งบนเตียงโดยทิ้งระยะห่างไว้พอสมควรดวงตาคมกริบของเวทพราวระยับกับการกอดแท็บเล็ตไว้แน่นดวงตานั้นมองเขาอย่างระแวดระวังสิปรางอ้าปากค้างเบิกตากว้างเมื่อเห็นเวทขยับเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วจนเธอขยับหนีไม่ทันคิดหรือว่าไอ้แท็บเล็ตนั่นมันจะตีหัวฉันได้เข้าตูไม่ได้ใช้มันทำร้ายคุณฤทธิ์หรอกค่ะแต่ไม่รู้ว่าใครมาเคาะประตูกลางดึกต่างหากจึงถือมันมาด้วยและที่สำคัญคิดว่าคุณฤทธิ์คงไม่ทำอะไรที่เป็นการบังคับใจเข้าตูหรอกค่ะคุณฤทธิ์เป็นผู้ใหญ่แล้วใจดีจะต้องทำอะไรให้คนนับถือและเกรงกลัวเวทหัวเราะเสียงดังลั่นเล่นพูดดักเสียทุกทางแล้วเขาจะกล้าทำอะไรเธอได้อย่างไรพูดเสียจนไม่กล้าทำอะไรเลยเสียงงึมงำดังออกมา ทำให้สิปรางอดไม่ได้ที่จะยิ้มกับคำพูดของเขา พูดแบบนี้แสดงว่าคุณฤทธิ์คิดจะทำอะไรเข้าตูหรือคะ สีหน้าและน้ำเสียงตกอกตกใจนั้นยิ่งทำให้เวทวาดยิ้มจนเห็นฟันขาวเรียงเป็นระเบียบ ตอนแรกก็ไม่คิด แต่พอเข้าตูพูดมันก็ชักเริ่มคิดแล้วสิ น้ำเสียงกลั้วหัวเราะของเวททำให้สิปรางอดไม่ได้ที่จะค้อนขวักยิ่งสบตาพราวระยับล้อเลียนเธอด้วยแล้วนึกอยากจะข่วนตาวาวๆของเวทนั้นให้หลุด รู้ไหมคะว่าพี่โต้โมโหขนาดไหนที่คุณฤทธิ์รับโทรศัพท์ของเข้าตูแล้วพูดจาไปแบบนั้นแล้วรู้ไหมว่าฉันโกรธมากขนาดไหนที่เห็นรูปในโทรศัพท์โดยไม่รู้ว่านายนั่นกับเข้าตูเป็นพี่น้องกันคิดว่าตัวเองโดนหลอกโง่สิ้นดีอยู่กับฉันยอมให้ฉันจูบทำเหมือนมีใจกับฉันแต่ลับหลังยังแอบติดต่อกับไอ้บ้านั่นอะไรกันเข้าตูยอมที่ไหนกันคุณฤทธิ์บังคับเอากับเข้าตูทั้งนั้นคำแทนตัวเองเข้าตูของสิปรางเขย่าหัวใจของเวทอย่างแรงดวงตาอ่อนแสงมองสบตากลมโตของเธออย่างจงใจจนคนถูกมองถึงกับลอบกลืนน้ำลายเหนียวลงคอขนาดบังคับยังหวานขนาดนั้นถ้าเต็มใจฉันคงคลั่งตายแน่เลือดในกายวิ่งพล่านไปทั่วตัวโดยเฉพาะใบหน้าเธอวูบวาบจนถึงลำคอนึกกระดากกับสายตาเปิดเผยความรู้สึกของชายหนุ่มมือเล็กบีบกันจนเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ในมือเพื่อข่มความอายบ้าเสียงต่อว่าเขาดังแค่ในลำคอเมื่อสาวเจ้าได้แต่ก้มหน้างุดหนีสายตาหวานฉ่ำที่จ้องมองเธอราวกับอาหารหวานเรียวปากหนาฉีกยิ้มกว้างทำเนียนเอนกายลงนอนบนเตียงนุ่มคุณฤทธิ์ลุกเถอะนะมานอนแบบนี้ได้ยังไงกันนี่มันห้องนอนเข้าตูนะแค่เข้ามาเข้าตูก็เสียชื่อมากพอแล้วยังจะมานอนกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้อีกลุกเลยมือเล็กเอื้อมไปฉุดดึงให้ชายหนุ่มลุกขึ้นแต่อีกฝ่ายกลับทำตัวหนักไม่ให้ความร่วมมือเท่านั้นยังไม่พอกลับเป็นฝ่ายกระตุกหญิงสาวจนล้มตัวลงไปนอนบนอกกว้างของเขาอย่างพอเหมาะพอเจาะไม่ปล่อยโอกาสให้สิปรางได้ตั้งหลักผลักหญิงสาวลงนอนบนเตียงและตัวเขาเลื่อนมาคร่อมหญิงสาวเอาไว้หมดแรงและหนทางที่จะหนีจากเงื้อมือของเวทดวงตากลมโตของสิปรางเบิกกว้างอย่างตกใจ หัวใจแทบหลุดจากขั้ว เลือดในกายหยุดไหลเวียน เย็นวาบราวกับถูกแช่แข็ง เปลือกตาบางกระพริบถี่ ขยับกายอย่างอึดอัด ดิ้นรนเอาตัวรอดจากวงแขนแข็งแรงของเขา แต่ทำอย่างไรมันก็ไม่สำเร็จ ถึงเสียหาย ฉันก็เต็มใจรับผิดชอบ ไม่ต้องรับผิดชอบ ถ้าคุณฤทธิ์ไม่ทำเสียหาย มือเล็กเลื่อนยันอกกว้างสุดแรง แต่มันก็ไร้ผล ยิ่งทำให้อีกฝ่ายรำคาญ เหมือนมีอะไรยุกยิกบนอกตลอดเวลา เวทจึงตัดสินใจ ตรึงข้อมือบางของเธอเอาไว้เหนือศีรษะ ก็อยากจะรับผิดชอบ ฉันอุตส่าห์ยอมสละความโสด ใครก็รู้ว่าในเวทเนื้อหอมขนาดไหน สาวเล็กสาวใหญ่ สาวแท้หรือสาวเทียม ส่งสายตาให้ไม่น้อยเลยนะ แต่ฉันก็ไม่สนใจใคร มีเพียงมัณฑนากร แม่หลักกิโลเมตรคนนี้เท่านั้น ที่ทำให้สองตาของนายฤทธิ์มองใครแทบไม่ได้ ยอมแม้กระทั่งเป็นไอ้ทีเร็กซ์น่ารังเกียจนั้น ฉันจริงใจขนาดนี้ เข้าตูยังไม่ไว้ใจฉันอีกหรือ ปลายจมูกของหญิงสาวย่นเล็กน้อยกับคำโอ้อวดของอีกฝ่าย ถึงแม้มันจะเป็นความจริงก็เถอะ แหวะ หลงตัวเอง ดังออกไปแค่เรียวปาก ไม่กล้าสบตาคนที่โอ้อวดตัวเอง เพราะกลัวเขาจะจับได้ว่าเธอกำลังใจสั่นกับสัมผัสใกล้ชิดแนบแน่นของเขา ชั่วอึดใจท่ามกลางความเงียบ สิปรางทนต่อไม่ไหว ช้อนตาขึ้นมองเขาอย่างหวาดหวาด แต่แล้วร่างบางก็นิ่งขึงราวกับถูกสาป เย็นวาบไปทั้งตัว หัวใจเบาโหวงไปทั้งดวง ยามที่เห็นใบหน้าคมเข้มของเวทเลื่อนต่ำลงมาอย่างช้าๆ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองปรีตาปิดลงตั้งแต่เมื่อไหร่ ในที่สุดเรียวปากหนากดทับทับลงบทเคล้ากลีบปากบางหวานนุ่มของเธอ หัวใจของเวทก็เต้นแรงจนแทบทะลุ ไม่ต่างจากหญิงสาวนัก อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้น เหมือนเคยจูบสาวเป็นครั้งแรก สิปรางทำให้เขาเกรง กลัวทุกอย่างว่าที่เขามอบให้เธอนั้น มันจะไม่เพียงพอ เฉกเช่น จุมพิตหวานฉ่ำที่บทเคล้าอย่างแนบแน่น ตั้งใจจะบอกความรู้สึกในใจผ่านจุมพิตนี้ ความรู้สึกทั้งหมดของหัวใจ ถูกถ่ายทอดผ่านจุมพิตอันแสนหวานฉ่ำ หมายจะย้ำให้เธอเข้าใจถึงความรู้สึกลึกที่อยู่ในใจของเขา กายสาวของสิปรางสั่นสะท้านกับจูบเร่าร้อนและเรียกร้องที่เธอไม่เคยสัมผัส นี่เองกระมัง ความรู้สึกที่เหมือนนางเอกนิยาย เวลาโดนพระเอกจูบ เธอไม่เคยเข้าใจในเวลาที่หยิบนิยายรักมาอ่านเลยสักครั้ง จนมาวันนี้เธอเข้าใจอย่างถ่องแท้ทีเดียวว่าเรี่ยวแรงแทบไม่มีเหลือ เวลาโดนจูบมันเป็นอย่างไร เรียวปากหนาบทเคล้าคลึงครั้งแล้วครั้งเล่า สิปรางเผลอครางออกมาอย่างลืมตัว กลีบปากบางแยกออกจากกัน เท่านั้นก็เท่ากับเปิดโอกาสให้ลิ้นหนาสอดแทรกเข้าเกี่ยวกระวัดรัดตรึง ดื่มด่ำกับเรียวลิ้นเล็กที่หวานฉ่ำราวกับน้ำผึ้งเดือนห้า มือหนาลูบไล้สีข้างจนถึงเอวบางของหญิงสาวอย่างเผลอไผล ปลายนิ้วสอดแทรกไล้ชายเสื้อตัวเล็กอย่างเพลินมือ ไม่ได้ยินคำประท้วง มือหนาจึงย่ามใจ ไล้เนื้อแท้ล้วงลึก ลูบไล้ผิวเนียนละเอียดราวกับแพรไหมนุ่มลื่น ร่างบางสั่นสะท้าน กระตุกทุกสัมผัสลูบไล้ หัวสมองของเธอขาวโพลน เสียงแหบพร่าของเวทเผลอครางออกมาอย่างลืมตัว สิปรางครางเสียงหลง เสียงครางแหบพร่า เขย่าหัวใจคนฟังอย่างเวทนัก เรียวปากหนาบดเคล้ากลีบปากบางอย่างเรียกร้อง ไม่ต่างจากมือหนา ที่ละเลงลูบไล้ไปทั่วตัว เสียงครางด้วยแรงพิศวาสของสิปราง ทำให้เวทคืนสติ ถ้าเขาไม่หยุดในตอนนี้ เขาได้ขึ้นชื่อว่ารังแกสิปรางแน่คราวนี้เขาคงไม่กล้ามองหน้าหญิงสาวอีก เวทผละตัวลงนอนคว่ำบนเตียง หลับตาแน่น สูดลมหายใจเข้าปอดออกอย่างแรง กำหนดจิต กำหนดสติของตัวเองให้คืนมา ขอโทษ เสียงแหบพร่าสั่นสะท้าน เอ่ยออกมาอย่างแผ่วเบา ในขณะที่หญิงสาวยังคงงงงวย จับต้นชนปลายไม่ถูกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนเสียงเข้มของเวทดังขึ้นมาอีกครั้ง เท่านั้นสติที่เตลิดของหญิงสาวกลับคืนสู่ตัวทันที ดึงเสื้อให้เรียบร้อย ก่อนที่ฉันจะอดใจไม่ไหว เดี๋ยวใครบางคนก็มาร้องไห้ งอแงหาว่าฉันรังแกอีกร่างบางสะดุ้งลุกขึ้นนั่งบนเตียง มือสั่นระริก รีบดึงเสื้อที่ถลกขึ้น จนเห็นหน้าท้องขาวเนียนลงมาอย่างรวดเร็ว ใบหน้าหวานแดงก่ำ ก้มหน้าจนค้างแทบติดลำคอ บรรยากาศภายในห้องเงียบกริบ มีเพียงหัวใจของแต่ละคนที่เต้นแรงจนกลัวว่าอีกฝ่ายจะได้ยินเสียงเท่านั้นพักใหญ่ ร่างสูงที่นอนคว่ำอย่างสงบสติอารมณ์ ลุกขึ้นมานั่ง ขยับกายนั่งข้างหญิงสาวที่ก้มหน้างุด มือหนายกมือขึ้นแนบข้างแก้มแดงระเรื่อของสิปราง นิ้วโป้ง ลูบไล้กลีบปากบางบวมช้ำ เพราะแรงจุมพิตของเขาอย่างเผลอไผล อดไม่ได้จึงก้มหน้าแตะปากตัวเอง กับกลีบปากบางบวมเห่อของหญิงสาวอย่างแนบแน่นอีกครั้งทำให้สิปรางช้อนตาขึ้นมองสายตาทั้งคู่จึงสบกันนิ่ง เกือบไปแล้วไหมล่ะ เสียงแหบพร่ากิริยาอ่อนโยนของเวททำให้สิปรางช้อนตาขึ้นมองสบตาคมเข้มของเขา แก้มสาวยังคงแดงก่ำเช่นเดิม ข้าวตูเพิ่งรู้ว่าจูบเขาทำกันแบบนี้นี่เอง หัวใจของเวทสั่นสะท้านกับคำพูดไร้เดียงสาของหญิงสาว เธอจะรู้หรือไม่ว่าคำพูดกับสีหน้าของเธอในตอนนี้ทำให้เขาแทบอยากจะกดหญิงสาวลงนอนบนเตียงนุ่มแล้วทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำในตอนนี้ แต่ถ้าทำแบบนั้นคนที่นั่งถามเขาอยู่ตอนนี้คงจะโกรธ อีกอย่างมันดูเป็นการไม่ให้เกียรติเอาแต่ได้ซึ่งไม่ใช่นิสัยของเขาอย่างแน่นอน รู้แล้วก็อย่าไปทดลองกับใครล่ะ ไม่อย่างนั้นฉันเอาตายแน่ ไอ้ผู้ชายคนนั้นหรอกนะ ไม่ใช่เธอ สำหรับเธอ ฉันจะจูบลงโทษให้สาแก่ใจ ถ้าคิดจะไปเรียนจูบกับผู้ชายคนอื่น และถ้าอยากรู้ก็มาหาฉัน ฉันสอนให้เอง ขู่เสียงเข้ม แต่ดวงตากลับพราวระยับ สิปรางอดค้อนคมให้อีกฝ่ายไม่ได้ ใครอยากรู้กัน คำปฏิเสธดังงึมงำออกจากปากของหญิงสาว แทบไม่ขยับ ทำให้เวทหัวเราะหึในลำคอ ไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไร แต่ฉันอยากสอน เฮ้อ ไม่อยากจะกลับห้องเลย แต่ถ้าอยู่คนที่นี่คงต้องร้องโวยวาย แต่ถ้ากลับไปนอนที่ห้องตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะหลับหรือเปล่า ราตรีสวัสดิ์นะ แม่สาวหลักกิโลเมตรของฉัน สิปรางค้อนคมให้อีกฝ่ายนึกเคืองกับคำเรียกของเวท คนถูกค้อนคมหัวเราะลั่น จำใจลุกเดินออกจากห้องนอน แถมบริการปิดประตูให้เธออย่างเสร็จสรรพ สิปรางยกมือขึ้นแตะริมฝีปากตัวเองอย่างเผลอไผล ดวงตาหวานเหม่อลอยไปกับจุมพิตอันแสนหวาน ที่ทำให้เธอลืมตัวลืมใจ ถ้าสิปเนตรรู้มีหวังบ้านแตกแน่ใช่ว่าเวทจะนอนไม่หลับคนเดียวเสียเมื่อไหร่ เพราะตัวเธอก็นอนไม่หลับ พลิกไปพลิกมาจนไม่รู้ว่าเผลอหลับไปตอนไหน ท่ามกลางความมืดมิด ร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ที่ลานรัก ดวงตาวาวโรจน์มองต้นไม้ใหญ่ตรงหน้าด้วยความคับแค้นใจ โทษฉันไม่ได้หรอกนะ ในเมื่อแกคิดจะเปิดเผยความลับที่ฉันเก็บเอาไว้ แกเลือกให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ถ้าวันนั้นแกไม่บอกให้ฉันเลิกรัก และจะบอกเรื่องนี้กับคนที่ฉันรักแล้วก็ แกก็คงไม่ต้องตกอยู่ในสภาพนี้หรอก เสียงนั้นไม่ได้มีความสำนึกผิดแม้แต่น้อย ดวงตาวาววับด้วยแรงโทสะและความสะใจ กับการรนหาที่ของคนที่จากไปแล้ว แต่ตอนนี้มีบางคนคิดจะเปิดเผยปมตายของแก มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ อีกไม่นานแกก็อาจจะมีเพื่อนไปอยู่ด้วย เพราะมันรนหาเรื่องใส่ตัว สิ้นคำพูด สายลมแรงพัดดอกพญาเสือโคร่งอย่างแรง ทำให้ร่างที่ยืนอยู่ตรงหน้าผงะเล็กน้อย ก่อนที่มุมปากจะยกสูง แสยะยิ้มอย่างเหยียดหยัน ตายไปแล้วยังไม่เจียม คิดหรือว่าฉันจะกลัว ขนาดเป็นคน ฉันยังจับฆ่าแกได้ นับประสาอะไรกับผี สุดท้ายแกก็ต้องตาย โดยที่คนอื่นไม่รู้ว่าใครฆ่าแก ฉันก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ ส่วนแกนะหรือ มันก็คือนางโง่ที่ถูกคุมมันฆ่าตาย <laughs> เสียงหัวเราะดังยังสะใจดังลั่นลานรัก ไม่นานร่างนั้นก็หายไปจากความมืดมิด เหลือเพียงสายลมที่พัดไปมาอย่างบางเบาเท่านั้น เช้าวันใหม่ของฤดูหนาวเริ่มเข้ามา นักท่องเที่ยวเริ่มจับจองที่พักจนเต็มแน่น คนในไร่ก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวเพื่อให้พ้นฤดูกาลอันแสนหนาวนี้ไป ไม่อย่างนั้นผักและผลไม้บางอย่างก็อาจจะเกิดความเสียหายได้ เช่นเดียวกับสิปรางที่ต้องรีบจัดการเรื่องสวนลานรักให้เสร็จสิ้นก่อนปีใหม่ ประเด็นหลักก็คือเธอต้องช่วยร่มเกล้าสืบเรื่องการตายของเกวิกาก่อนปีใหม่ เพราะถ้าจัดสวนเสร็จเมื่อไหร่ เธอก็คงไม่มีข้ออ้างใดๆที่จะอยู่ที่แก้วกัลยาอีกแล้ว มือเล็กล้วงหยิบปากกาจากกระเป๋าเสื้อยีนที่คลุมทับเป็นเสื้อตัวนอก คิ้วเรียวขมวดเข้าหากันเมื่อสัมผัสอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ปากกา พอหยิบขึ้นมาดู สิปรางก็ต้องร้องอ๋อ และนึกออกว่าตัวเองลืมไปสิ้นว่าจะหาที่ซ่อมผู้ประดับปิ่นปักผมของบัวสาย หญิงสาวมองสิ่งที่อยู่ในมืออย่างครุ่นคิด ในเมืองจะมีร้านซ่อมของพวกนี้หรือเปล่านะ ป่านนี้บัวสายคงนึกต่อว่าเธออยู่ในใจเป็นแน่แท้ว่าผ่านมาหลายวันแล้วยังไม่ยอมเอาปิ่นปักผมนี่ไปคืนเธอสักที หนูนา ในเมืองมีร้านซ่อมพวกเครื่องประดับอัญมณีหรือเครื่องเงินอะไรพวกนี้บ้างหรือเปล่า หนูนาส่ายหน้าไปมาทันที สิปรางจึงพยักหน้าพลางคิดว่าเธอควรจะถามเรื่องนี้กับใคร คุณเข้าตูจะเอาอะไรไปซ่อมคะ สิปรางแบมือโชว์ของที่อยู่ในมือให้หนูนาได้เห็น ฉันทำปิ่นปักผมของคุณบัวสายร่วง ห่วงมันหลุด กะว่าจะเอาไปซ่อมห่วงใหม่ หรือไม่ก็หาห่วงที่เป็นเนื้อเงินอันเดียวกันมาซ่อมคืนให้คุณบัวสาย หนูนาไม่รู้หรอกค่ะ คงต้องถามคุณนบ หรือไม่ก็นายฤทธิ์นั่นแหละ สิปรางพยักหน้า เสียงข้อความโทรศัพท์ก็ดังขึ้น หญิงสาวหยิบโทรศัพท์มาเปิดอ่าน พอเห็นว่าเป็นใครส่งมา เรียวปากบางก็แย้มยิ้ม ดวงตาพราวระยับ กับข้อความที่เขียนไว้ว่า คิดถึง จนหนูนาอดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากยาว ฮ่า อิจฉาใครบางคนอ่านข้อความแล้วก็ยิ้มไปยิ้มมา ไม่มีอะไรหรอก เพื่อนส่งมาน่ะ สิปรางทำหน้าดุเล็กน้อย กลบเกลื่อนอาการเขินอายของตัวเอง จนหนูนาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา หนูนา เดี๋ยวฉันเข้าเมืองนะ เอาไอ้นี่ไปซ่อมซะหน่อย แล้วคุณเข้าตูจะไปร้านไหนหรือคะ เดินหาเอาก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ในเมืองต้องมีสักร้านละนาพูดจบ หญิงสาวก็เดินกลับที่พัก วางโทรศัพท์ไว้บนเตียง มือคว้ากระเป๋าเงินเดินออกไปทันที โดยไม่หยิบโทรศัพท์ของตัวเองไปด้วย รถคันใหญ่ที่เวททิ้งไว้ใช้เป็นการส่วนตัว อำนวยความสะดวกของเธอ อย่างน้อย เธอก็ไม่ต้องไปกวนใครเมื่อจำเป็นต้องมีธุระส่วนตัว เพราะทุกคนก็มีงานรัดตัวกันมากพออยู่แล้ว